อ่านะครับวันนี้นะครับเราจะพามาชมสวนนะครับ โอเอกพันไม้นะครับ ที่ อ่าบางนาท่าวุ้งนะครับ
บ้านโพสีบ้านโพสี
อ่า มีมีมีตอนนี้ทำต้นเกี่ยวกับต้นอะไรบ้างครับ
ก็มีหลายตัวนะบอนกระดาษก็มีไม้ด่าง
อ่าเราอยากจะพาชมเนี่ยอยากจะชมสวนนะครับ
ครับครับชมได้เลย
อ่าแนะนำหน่อยครับ
นี่บอนเสือพาน
โอ้ สวยๆอย่างนั้นเลยนะฮะ
ใช่นี่บอนกระดาษด่าง
โอ้เรียกว่าเรียกว่า family family เลยนะฮะเนี่ย
ใช่
บ้านสวนเลย ตอนนี้เลี้ยงอะไรอยู่บ้างครับ
ก็หลายอย่างฮะทำหลายอย่าง ปลูกผักเลี้ยงปลา
โอ้สวยๆอ่าไหนไหนอันไหนแนะนำบ้างครับ เดี๋ยวตามมาเลยนะครับ
มีพวกเนี่ยจันประกายดาวเงี้ยบอนกระดาษหูช้างด่างเหลือง
โอ้โห เลี้ยงไว้เยอะเลยนะครับ
ครับ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวพาเข้าไปชมหน่อยครับ
อันนี้ กวักพระพรหมด่างเหลือง ด่างขั้นเทพ
โอ้สวยๆเลยนะฮะด่างเหลือง
ครับสวยๆด่างเหลืองด่างเหลืองฮะ
สวยมากฮะ
อันนี้นะครับยังไม่ได้ ยังไม่ได้ตั้งราคานะฮะ มีคนมาให้ผมสองล้านแล้ว บุตรสละคำมิ้นชมพูครับ
มิ้นท์ชมพู
ครับ
อ่าดูนะฮะบอลต้นละสองล้าน
เสน่ห์จานบุตรสละคำมิ้นครับ
โอ้โห สวยมากครับ
ของเรามีสามยอดใหญ่ฮะเดี๋ยวผมจะพาชมครับ
อ่าเชิญเชิญเลยครับเชิญเลยครับ โอ้โหต้นละสองล้านนะฮะ
ครับนี่ฮะพาดูได้ ตรงนี้ยังอยู่ ไอ ซี ยู อยู่
ตอนนี้เขาเรียกอะไรฮะที่เอาถุงคลุมๆไว้เนี่ย
อบอยู่ครับ
อ๋อ อบอยู่
ฮะเดี๋ยวมาดูครับสีแจ่มๆมิ้นชมพูครับมีที่นี่ที่เดียว
โอ้โหมิ้นท์ชมพู
ไม้
มันอยู่ในถุงนะฮะอาจจะดูไม่ชัดหน่อย สวยๆนะฮะ
ครับ ก็ ลองลองมาก็จะเป็นพวก ไม้ด่างครับหลายตัว
โอ้ไม้ด่างก็มีหลายตัวเลยนะฮะเนี่ย โอ้โหเรียกว่าสวยๆนั่นเลยนะฮะ
เดี๋ยวจะให้มาดูต่อมิ้นชมพูครับเดี๋ยวไปทางนี้ กล้วยกล้วย
เอ่อความเป็นมาอย่างไงพอจะบอกได้ไหมครับ
ความเป็นมาของ
ที่ที่มาทำต้นไม้เนี่ยฮะ
อ๋อ ก็เบื่องานราชการ เลยลาออก มาทำต้นไม้ ก็เข้าเข้าเข้าร่องไม้ด่างพอดีเลย
โอ้ดีดีครับเนี่ยนี่นี่นี่คือพอจะแนะนำได้ไหมครับว่า ถ้าเราอยากมาทำอย่างนี้ต้องยังไงบ้าง
ก็มันก็เริ่มจาก เขาเรียกอะไรอ่ะ ต้องดูต้นไม้ให้เป็นก่อน เราต้องมั่นใจต้นไม้ ให้รู้ว่าตัวนี้ ราคามันระดับนี้ แล้วมันจะไปได้แค่ไหน
โอ้
อ่าส่วนมาก
ครับคือต้องต้องใจรักด้วยเนาะ
ต้องใจรักด้วยครับ
อืมโหนี่เยอะเลยนะครับเนี่ย
เนี่ยเงินไหลมา
มากมายเลย
เงินไหลมา
โอ้โห
ด่างสวยๆ
เรียกว่าถ้าถ้าใครสนใจยังไงเนี่ย อ่ายังไงครับแนะนำหน่อย
ตัวนู้นไม่ต้องถ่าย
อ่าเดี๋ยวให้ให้ให้พาไปดูนะฮะพาไปชมสวนนะฮะ
นี่ฮะพวกโชคเอ่อ บินสันด่าง
โอ้โห
ตอนนี้กำลังมาแรงฮะ
ครับ สวยๆอย่างนั้นเลยนะฮะเนี่ย โอ้เรียกว่าเรียกว่าใครที่จะสนใจซื้อเนี่ยให้มาที่ไหนได้ฮะ
อ่า บ้านสวนโพสีนะครับ
อ่าอยู่อยู่ยังไงครับอยู่ติด
อยู่ติดกับรีสอร์ทผู้ใหญ่ดำมาฮะ
โอ้
ป้ายสีเขียวอ้อบิวตี้อะ
ดูดูนะฮะโอ้เป็นธรรมชาติมากเลยครับ มีน้ำพุอยู่กับธรรมชาติทุกอย่างเลยนะฮะ
ตอนนี้บอลเลมอนกำลังดังที่นี่มีเยอะ
โอ้
บอลเลมอน
นี่
ปลากระเบนน้อย
โอ้โห
นี่ฮะบุษราคำมิ้นครับ ตอนนี้
อืม
ราคามันอยู่ที่แสนเจ็ด
บุตรละคำ
ชมพู
อืม
มิ้น นี่หนึ่งหน่อครับ ขอให้มาถ่ายนี่หน่อย
สวยมากครับ
นี่ครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดราคา
โอ้โหนี่มันนี่มันนี่มันด่างอะไรฮะเนี่ย
ครับแล้วตอนนี้มี คนมาให้ราคาสองคนแล้วแต่เรายังไม่ได้เปิดราคา
อืม
พอดี
เราหายังไงครับเนี่ยหรือเราเพาะมา
เราไปเจอครับไม้เหมือนกับว่าไม้คนแก่ครับเขามีมีมีอยู่ดั้งเดิมครับมันมิ้นท์ฮะเป็นชมพู
โอ้เราก็เลยเอามาเลี้ยง
เรา เราจะมาทำไว้ก่อนแต่คิดว่าจะเปิดอยู่ยอดละหนึ่งล้าน
โอ้โห
แล้วเราจะมีตออีกนะฮะ ให้มาดูขาด่าง อย่างเงี้ยเรามีหมดครบทุกอย่าง
นี่คาดาบก็สวยๆนั่นแหละ
เฮลิด่าง
นี่ที่ไหนสนใจอยากจะ มาชมมาดูได้นะครับที่บ้านโพสีตำบลบางงาอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีนะครับ
บอลนาญี่
เนี่ยมีทุกอย่างครับ
บอลนาญี่ปุ่น
โอ้สวยๆนั่นเลยครับ มีครบทุกอย่างครับ
พุทธรักษา
นี่ฮะ
พีโอพัตตาม
เราถ่ายกันแบบสดๆไม่มีการตัดต่อกันเลยนะฮะ
พีโอพัตตาฮะ
โอ
เมื่อ้ เมื่อก่อนมาแรกๆเลยหน่อละสองหมื่นบาท
สวยมากเลยครับ
นี่นะฮะลายเทพๆนะครับ นี่ฮะ
สวยสวย
อันนี้เหมือนแดงอินโดนะครับพุทธรักษาแล้วมีหน่อแบ่งปันนะครับ
อ่า
ถ้าใครสั่งจองก็
มาดูได้ฮะ
นี่ฮะบอนาญี่ปุ่น ต้นแค่นี้หมื่นหนึ่งครับผมตั้งแม่ไว้ไว้แบ่ง
ตัวไหนครับตัวไหน
ต้นเองครับต้นนี้ครับ
อ๋อ โอ
ต้นนี้นะครับ
้
ใครมาก่อนได้ก่อนสองหมื่นห้า
ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ
สองหมื่นห้าผมขายไปหมื่นแปดสองสามต้นแล้วนะครับ แต่ว่าต้นนี้ตั้งแม่สายตั้งแม่เราจะแบ่งปันไข่ให้ ให้คนที่ยังไม่มี
โอ้ สุดยอดเลยครับเนี่ย
นี่ครับตอนนี้
ใครใครใครสนใจเนี่ยมาได้นะครับ
นี่ครับเป็นพวก
มาคุยกันได้ราคา
อะโลคาเซีย
หลายแล้วต้นสวยๆนั่นเลยนะครับ
อะโลคาเซียมาลายฮะ อันนี้นาคราชฮะ
โอ้โห
อันนี้บอลเลมอนฮะกำลังมาแรง
ดูมิ้นชมพูนะครับสวยมาก
ครับ นี่ฮะขาด่าง อันนู้นเป็นจงอางยักษ์
โอ้โห
เดี๋ยวผมไปยืนให้ดู
เดี๋ยวเรามาดูจงอางยักษ์กันฮะ
ที่เราที่เราจะทำไว้เนี่ยนะฮะลองพวกนี้ผมจะลงพวกหูช้างด่าง ไว้ทำหน่อ
โอ้โห
เจ้าของสวนต้องมีต้นใหญ่หน่อย
ใหญ่โตมโหฬาร
อืม
โอ้โห สุดยอดเลยครับ
เดี๋ยวเราก็ แล้วเราก็มีพวกไม้ด่างนะครับเตรียมมาไว้ลงรีสอร์ท
นี่นี่ไม้ด่างนั้นเลยนะครับอยู่แบบธรรมชาตินะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูมุมสูงกันอีกทีหนึ่งนะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับอ่าอยากจะฝากอะไร กับคนที่แบบ
ยังไม่ได้ศึกษา
อ่าอยากจะเริ่มทำเนี่ยฮะหรืออยากจะซื้อเนี่ย
อ๋อ ต้องมาคุยครับต้องมาคุยมาให้คำแนะนำราคาแบ่งปันฮะ
อ่า ครับผมครับ
มาที่นี่จะได้ของถูก
ครับครับก็ขอขอบคุณนะครับคุณโอนะครับโอศรี
ครับผม ครับครับ ครับผม
ติดหนูมาด้วยนะ